คอน่ะวัดออกเยอะแล้วนะคะ กลางคอเลยน้อยหน่อย
อันนี้เป็นคอปาดนะคะ
ถ้าแต่อันนี้ก็กว้างนี่ก็กว้างพอดีไปหมดเลยนะคะ นี่วัดลงมาสองเซน
คอปาดแบ่งครึ่งเส้นบ่า
บางคนก็ลึกหน่อยก็สามเซน
ตักอะไรลงมาสองเซน
สองเซนครึ่งได้ไหม ก็สองเซนครึ่ง
อะไรไปติดจักเล
<laughs> สองเซนครึ่งนะคะ ไม่ได้ครึ่งครึ่งอยู่ อ่า บวกคอหน้า แล้วก็คูณสองแล้ววัดรอบหัว ได้ไหม ถ้ามาก
คอหลัง
จับคอเสื้อ
สับ คอเสื้อ
ค่ะ
หมายถึงไอ้ที่เอามาดาม
อ่าไปครึ่งเลย อ๋อนี่จุดที่หนึ่ง อ่าเราจะเป็นจุดที่หนึ่งจุดที่หนึ่งนี่เว้นจากนี้มาสักสามเซน อ่ากระดาษมีเยอะก็ลงมาอีกหน่อยก็ได้ ก็คือเราอย่าเอาที่มุมเลยที่มุมเลยเดี๋ยวมันจะโค้งยากนะเว้นมาสักสามเซน เป็นจุดที่หนึ่งไว้ แล้วก็ตีเส้นตั้งฉาก วัดลงมา หนึ่งจุดห้า เซน หนึ่งจุดห้า เซน นะคะเป็นจุดเท่าไหร่นี่ซ้อนกันหมดแล้ว เป็นจุดสิบเอ็ด วัดลง จากเส้นตั้งฉากอ่ะขึ้นมาสองเซนจากฐานเส้น ค่ะอันนี้สองเซนปั๊บ สองเซนแล้ว ค่ะ พอไปแผ่นหลัง ต่างกันสองต่างกันครึ่งเซนแสดงว่าแผ่นหน้าเนี่ยจะต้องมากกว่าแผ่นหลัง เพราะฉะนั้นถ้าแผ่นหน้าสองเซนแผ่นหลังเท่าไหร่ เก่งมากหนึ่งจุดห้าค่ะ หนึ่งจุดห้าเซนอันนี้จุดเท่าไหร่นะ
สอง
สิบสี่เนาะจุดสิบสี่เนาะอันนี้สิบห้าเนาะ
อ้าว
ค่ะ นี่หนึ่งจุดห้าเซน และช่วงบนกับช่วงล่างก็ต่างกันครึ่งเซนเช่นกัน เริ่มนึกออกแล้วนะแค่ลบศูนย์จุดห้า
ข้างหน้าสอง
ถ้าข้างบนข้างบนกับข้างข้างบนสองข้างล่างเซนครึ่งเพราะว่าต่างกันครึ่งเซนนะคะอันนี้ก็เซนครึ่ง นะคะ อันนี้สองอันนี้หนึ่งครึ่งอันนี้หนึ่งครึ่งอันนี้ หนึ่งนะคะ เท่านั้นเองนะคะ